อะไรมาเปล่าวะ
โอเคก็สวัสดีผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราเล่นสาย support กันอีกแล้วนะมาดูกันว่า
เรื่องเลยเรื่องเลย
จะรอดไหมกระดานของลินนะเมื่อกี้เพื่อนเขาใส่จากของลินมานะครับนะมาดูกันว่าเราจะรอดไหมนะ นะ โอเค
อันนี้มันเป็นของโอนิหรือว่าลินอะ
ไม่รู้อะ
คือมัน
ลินเปล่า
มันมีสองอันน่ะมีโอนี้อันหนึ่งกับลินอันหนึ่งอ่ะคือไม่รู้อันไหนเป็นโอนี้อันไหนเป็นลินไม่แน่ใจ เฮ้ยน่าจะไม่ใช่อันนี้น่าจะโอนี้เพราะว่ามันมีบ้านบ้านกลางโอนี้โอนี้โอนี้เฮ้ยตัวอะไรวะ
ขวานอีกแล้วเหรอ มีรูนด้วย
กระแตด
กระโตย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 
กระแตดกระแตด
เจอเจอคนนะเจอคนนะแอบแป๊บแอบแป๊บ
อยู่ผมอยู่ผม
อ่าอ่าทราบทราบทราบ
อยู่ผมอยู่ผม
ฉันไปปั่นบนวิหารแล้วนะ
ปั่นปั่นบ้านเล็กอยู่
ง้างละง้างละ
อุ้ยค้างเอ้าไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้พ่อมึงตายเหอะ
โคตรไว
หมดกำลังด้วยโอ้โหเมื่อกี้นี่ค้างส้นตีนเลยเนี่ยโอ้ย
โอ้มีรูน
โอ้ยเอ้ย
โอ้โหแตกแล้ว
มันเข้มกันจังวะ ตายกูตาย
ฉีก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 
เอา โอ้โห ไม่รอดอ่ะ ไวเกิน
ใครวะเนี่ย
มันอยู่บ้านเล็กนะ
เออ
อยู่ในแมสไปทางแมส
ซ่อมอยู่
กำลังขึ้นวิหารใหญ่กำลังขึ้นวิหารใหญ่ไปแล้วไปแล้ว มันไปแล้วขึ้นวิหารใหญ่
มีกล่องเปิดกุญแจ
น่าจะมาหาผมแล้วทำเครื่องระเบิด
กล่องพยาบาล
อยู่ผมอยู่ผม
คนช่วยแล้วหาโทเทมแป๊บ
โอ้ โอ้ ไดฮันก็ใช้ไม่ได้เออ เอา
ผมอยู่ใกล้ผมอยู่ใกล้
ไม่มีใครเจอโทเทมไฟเลยใช่ปะ
ไม่เจอเลยครับ
ไม่เจอเลยครับ
ผมอยู่แถวๆเนี่ยแถวโม่อะ
พี่อยู่กับผมพี่อยู่กับผม กำลังไปบ้านเล็กนะ
มาช่วยแล้วครับ
น่าจะกลับ ไม่กลับไม่กลับหรือกลับวะ
ฮิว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 
กลับกลับกลับ
ฮิวเลยฮิวเลยไม่กลับ
กลับนะกลับนะ
ไม่กลับพี่
ไม่กลับหรอ
อยู่บ้านเล็กมาอยู่บ้านเล็ก
เอ้ยไม่กลับจริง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 
อยู่บ้านเล็กเห็นอยู่เนี่ย
ไม่รู้อะหิวแล้ว
พี่ไปปั่นปะผมเอา perk ปั่นมา เนี่ยเครื่องหลังเนี่ย
เจอโทเทมมันเลยอะ หายากจ้า
ตามพี่อ้ำมาตามพี่อ้ำ
เพราะ
มีหมดกำลังด้วยแหละ
ปลาขวานโดนหมดกำลังใช่ไหม
ใช่พี่
อยู่บนวิหารใหญ่
มานี่อีกแล้ว
โอ้โห
ง้างมาละ เรียบร้อย
ใช่พี่ สองเครื่อง
ไป นี่ไง มันต้องมีแถวนี้ว่าแล้ว
อีจัดไป
มันต้องวิ่งมาได้เลยแหละ
ไม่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 วิ่งไม่วิ่งโซนโซน ไปหาคนที่วิ่งไปอ่ะเออ
เจอแล้ว ตุ้ม ตุ้ม
มีใครไปช่วยได้ปะ
คนที่อยู่บนเนินนะช่วยได้
พี่อยู่ใกล้พี่อยู่ใกล้พี่อย่าให้มันไปก่อน
งั้นปัดไฟกัน
ปั่นแล้ว
มา มามายกเลยยกเลย
ใครเฟสสองแล้วอะอ๋อโอ้โหเฟสสอง
ผมผมอีกทีเดียวอีกแล้วเนี่ยอะไรวะเนี่ย เออ
อาขวาน
เรียบร้อย
มีลุกมีลุกมีลุก
ช่วยไหม
ไม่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 เขาเขาจุกได้เดี๋ยวเดี๋ยวลุกเลยแล้วกัน เฮ้ยไม่ทันว่ะ
เลยพี่ลุกเลยลุกเลยทันทันมันอุ้มผมอุ้มผมมันอุ้มผม
ไม่ทันว่ะไม่ทันว่ะเฮ้ยอุ้มทัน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 
เออไม่ต้อง
ดึงได้ดึงได้พี่ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกไม่ต้องลุก
ไป อ่าอ่าดึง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 
โอ้ยไม้
มีไม้อีก
ขึ้นไปข้างบนวิหารมาขึ้นไปบนวิหาร
เจ้ามันโดดลงมาแล้วพี่
เจอแล้วเจอแล้ว
ฉีก
อะไรพี่อ้ำปะวะ
ไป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  เอ้ยมีใครเอากล่องพยาบาลไปยัง อุ้ยกล่องเกลือ มิวมิวผมมีไว้
อย่าเอ้ย hitbox สัตว์ ปลาติดต้นไม้แล้วโดน
ชิบหาย
เอากล่องพยาบาลแล้วผมเอากล่องพยาบาลแล้ว พี่อ้ำเฟสไหนวะ
สองสอง
มันน่าจะมาที่เราแตกแน่เลย ผมกำลังเฟสแรกอยู่
บนเนินมีเครื่อง
โซนโซนโซน
ให้โก้ไปซ่อนเลยก็ได้เดี๋ยวผมไปช่วย
ปั่นปั่นปั่นคนปั่นหนึ่งคนวิ่งโซน
นี่นี่นี่
ขึ้นวิหารไปแล้ว
กำลังปั่น
แล้วแล้ววิ่งช่วยสอง
ไปแล้ว ผมช่วยได้ผมช่วยได้
เอาเลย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 
มันมาโซนฝั่งเนี้ยอยู่บนวิหารนะ ลงมาละ
ถ้าผมออกขวาผมจะไปปั่นต่อ
ไอชิบหาย เอ้ยลืมไปแม่งหมดกำลังนี่หว่า กระต่ายเวทเนี่ย
เฟส
ใส่แอดออนม่วงมา
เฟสสอง
มันไปยัง
ไปแล้วครับ
มาทางผมเปล่าวะ
ไม่รู้ว่าไปไหนอะ ไม่ทันดูอะ
มาผม อยู่ผมอยู่ผม
เหลือสองเครื่อง
โอ้โห กูตาย
เรียบร้อย มีคนออกเกม
เออ
ปั่นก่อนไหม เครื่องด้านบน
พี่อ้ำทำอะไรอยู่พี่ปั่นเครื่องอยู่ปะ
เปล่าเปล่าเปล่าซุกวิ่งโซนอยู่ ปั่นปั่นเครื่องละ
ฮิวไหมครับ แล้วมาแล้วมาแล้ว
เราบาร์บีคิวมาเปล่าวะ
เครื่องนี้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
มันน่าจะมี perk แบบ
โอ้ยมันตาโป
มองฆาตกรแบบ
ไปปั่นเลย
พี่อ้ำปั่นเลยพี่
โดนแล้วหนึ่งไหม
หกสิบหกสิบหกสิบ
ผมไปเทรดน้อง
เจ็ดสิบเจ็ดสิบ
น้องผมไปเทรดน้องหลุมอยู่หลุมอยู่ตรงนี้อยู่ตรงอยู่ตรงทางทางลงวิหารที่เราปั่นเมื่อกี้
แปดสิบ
อุ้ยกระต่ายเหี้ย
เก้าสิบ
อุ้ย
ติดเลยนะติดเลยนะ
ผมไปนะ
เอาไงเก้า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 ติดเลยเปล่า
ติด ติดก็ได้ผมรออยู่ผมรออยู่
เปิดประตูเครื่องติดอยู่
โอ้ยวิ่งวนรอบวิหารเนี่ย โอ้ยผมแตกแล้วเนี่ย น่าจะแตกแล้ว
ประตูเครื่องติดเก้าเก้าครับ
มาวิ่งมาตรงวิหารทางลงที่เราปั่นเมื่อกี้เนินเมื่อกี้
มันเจอแล้ว
ตายยังอ่ะเฟสเท่าไหร่แล้วเฟสสองปะ อ้าว
ใช่แล้วใช่แล้ว
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่อยู่ที่เครื่องบนเนินเร็วสูง
ละลายปะ
อ๋อมามามาวิ่งซ้ายมาโอ้ยเหี้ย
อืมมาแล้ว
ไม่ได้แล้วช่างมัน
โนวัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมเก็บอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อเหรอ ออกเลยนะถ้างั้น
ยก
ไปเลยไปเลย
ยกปะ
ออก
ไปเลยครับไปเลยไปเลย
ยกยกยกไปไปออกออกออก
ออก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 พี่พี่ออกออกสอง เกมแรกของวันครับท่านผู้ชม ที่เพิ่งได้ออกประตูเนี่ย
เออ
<laughs> ไม่
ก็รอดเอกสารพอร์ตนะครับนะ
ไม่รอดสิสักตาเลยอะ
เออ